เดินหน้าตั้งรัฐบาลชื่นมื่น 8 พรรคร่วมแถลงเดินหน้าตั้ง7คณะทำงานแก้ไขปัญหาช่วยประชาชนตาม MOU ไม่ขัดแย้งปมประธานสภาวันที่ 30 พฤษภาคม 66 ที่ทำการพรรคประชาชาติได้มีการนัดประชุม 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อพูดคุยแนวทางและแผนงานการทำงานร่วมกันหลังการลงนาม MOU รวมถึงการจัดตั้งทีมเปลี่ยนผ่านรัฐบาลว่าจะมีใครเป็นผู้รับผิดชอบ โดยการประชุมหารือ 8 พรรคร่วมหลังประชุมเสร็จสิ้นแกนนำทั้ง 8 พรรคจะมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชน โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่น สยบข่าวลือรอยร้าวพรรคร่วมรัฐบาล รวมทั้งกระแสข่าวดีลลับต่างๆ ซึ่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แถลงข่าวภายหลังมีการประชุมร่วมกันของหัวหน้าพรรคจัดตั้งรัฐบาล โดยนายพิธากล่าวว่า หัวหน้าพรรคทั้ง 8 พรรคได้ร่วมกันมีมติในการจัดตั้งคณะกรรมการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งจะประกอบไปด้วยบุคลากรดังต่อไปนี้ 1. พิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานคณะกรรมการการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่าน 2. สิริกัญญาตันสกุลตัวแทนจากพรรคก้าวไกล 3. ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย 4. ทวีสอดส่องตัวแทนจากพรรคประชาชาติ 5. อนุดิษฐ์นาครทรรพตัวแทนจากพรรคไทยสร้างไทย 6. วิรัตวรสศิรินตัวแทนจากพรรคเสรีรวมไทย 7. กันวีสืบแสงตัวแทนจากพรรคเป็นธรรม 8. วสวัสดิ์พวงพรศรีตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยรวมพลัง 9. ชาวริศขจรพงศ์กีรติตัวแทนจากพรรคพลังสังคมใหม่ ซึ่งได้มีการตั้ง7คณะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนตาม MOU ประกอบไปด้วย คณะทำงานที่ 1 คณะทำงานด้านค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันดีเซลและราคาพลังงาน คณะทำงานที่ 2 คณะทำงานด้านภัยแล้งเอลนีโญ คณะทำงานที่ 3 คณะทำงานด้านการแก้ปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คณะทำงานที่ 4 คณะทำงานด้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คณะทำงานที่ 5 คณะทำงานด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมและ PM 2.5 คณะทำงานที่ 6 คณะทำงานด้านการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องและ SME คณะทำงานที่ 7 คณะทำงานด้านการแก้ปัญหายาเสพติด ส่วนวาระที่เหลือจะเป็นการตั้งในสัปดาห์หน้าในวันอังคารที่วันที่ 6 มิถุนายน 2566 ที่พรรคเพื่อไทยขณะที่ตำแหน่งประธานสภาพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยจะพิจารณาร่วมกันและไม่เป็นอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาล จุดประสงค์เดียวกันคือสิ่งที่เตรียมความพร้อมบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประชาชนกกต.ต้องมีการประกาศผลออกเป็นทางการแล้วเหลือเพียงการรับรองต่อไปอย่างเป็นทางการเพื่อสามารถเปิดประชุมสภาได้จะใช้เวลาไม่นานในการรับรองและสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วเพื่อที่จะได้ผลักดันวาระตางอมยมกเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไป ส่วนตำแหน่งประธานสภาพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจะพิจารณาร่วมกันโดยยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล